วันนี้ก็ให้แหละ ที่ปลูกบอนแบบต้นทุนน้อยก็คือปลูกไว้แล้วก็ใส่ปุ๋ยไปรอบเดียวต้มก้นไปรอบเดียวก็คือก็ปล่อยตุ่มยาวมาเลย ก็ถือว่าอย่างไรพ้นแหละเดี๋ยวก็ลองขุดต้นนี้เลย ถ้ามันเป็นว่าแล้วแหละ
จำ
ถ้าอะไรนะ มันยังไม่ไก่เกดีแต่ว่าเป็นว่าอะไรนะ เดี๋ยวฉีดน้ำ นี่ก็เสร็จแล้วก็ได้โล กับเกือบ1 ขีดไปได้โล1 ขีดคิดว่า ก็ คลิปนี้ก็แต่นี้ก่อนครับ ก็สวัสดีครับ